สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ คือเรื่องนอนน้อยนี่แหละค่ะ บางคนถึงกับคิดว่าเป็นเรื่องเท่ๆ เป็นสัญลักษณ์ความขยันด้วยซ้ำแต่เหมือนว่าจริง ๆ แล้วมันทำร้ายสุขภาพเราแบบเงียบๆเลยนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะค่านิยมสมัยนี้ชอบยกย่องคนทำงานหนัก ทำงานดึกดื่น จนบางทีเราอาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนจากร่างกายไปเลยก็ได้ครับ เรื่องการพักผ่อนเนี่ย
จริงด้วยค่ะ มันมีความเชื่อแปลกๆ เนาะว่าแบบคนที่นอนวันละ4-5 ชั่วโมง แล้วยังทำงานไหว คือคนเก่งสุดยอด หรือบางทีเราก็แอบภูมิใจเบาๆ เวลาบอกใครว่า โหเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย แต่จริง ๆ ร่างกายมันโอเคเหรอคะ หรือแค่ชินไปเอง
อืม ผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากวัฒนธรรมการทำงานด้วยนะครับ ที่แบบเน้น productivity สูง หรือมีความเชื่อว่าการเสียสละเวลานอนเนี่ย คือการแสดงความทุ่มเทสุดๆ
อือฮะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแรงกดดันให้คนรู้สึกว่าต้องทำตามๆกันไป ทั้งที่ร่างกายอาจจะแบบไม่ไหวแล้วนะ ส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว
แล้วผลกระทบจริง ๆ ที่บทความเขาพูดถึงนี่มีอะไรบ้างคะ ที่แบบชัดๆเลย เริ่มจากสมองก่อนไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องสมองนี่ชัดมาก คือพอเรานอนน้อย สมองมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ การประมวลผลความจำระยะสั้นเนี่ยแย่ลงเห็นๆเลยครับ การตัดสินใจก็ช้าลง ผิดพลาดง่ายขึ้น
เหมือนคอมแฮงก์เลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วที่สำคัญคือช่วงที่เราหลับลึก สมองมันจะจัดการของเสียที่สะสมมาทั้งวันด้วยนะครับ ถ้านอนไม่พอไม่ได้เข้าช่วงหลับลึกเนี่ย ก็เหมือนไม่ได้ล้างสมอง ไม่ได้ดีท็อกซ์เลยครับ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องฮอร์โมนล่ะคะ เห็นว่ารวนไปหมดเลย
ครับผม อันนี้ก็กระทบเยอะ อย่างแรกเลยคือคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียดนะครับ มันจะสูงค้างทำให้ร่างกายตื่นตัวแปลกๆ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงพวกโรคเรื้อรัง เบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็การตอบสนองต่ออินซูลินก็แย่ลงด้วยนะครับ เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน เป็นเบาหวานประเภท 2 ได้ง่ายขึ้นเลย
แล้วที่เขาชอบพูดกันว่า นอนน้อยแล้วอ้วนง่าย อันนี้คือเกี่ยวกับฮอร์โมนที่ว่านี้ด้วยไหมคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ คือการนอนน้อยเนี่ยมันไปทำให้ฮอร์โมนเลปติน ที่บอกว่าเราอิ่มแล้วนะ มันลดลง
อือฮึ
สวนทางกับเกรลินที่บอกว่าหิว ตัวนี้ดันเพิ่มขึ้นซะงั้น
อ้าวเหรอคะ
ครับ ผลก็คือเราจะรู้สึกหิวบ่อยขึ้น อยากกินของหวานของมันๆมากขึ้น บวกกับสมองล้าๆ การควบคุมตัวเองยับยั้งชั่งใจก็น้อยลง ก็เลยกินง่ายขึ้น น้ำหนักก็ตามมา เป็นวงจรเลยครับ
โอ้โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ยังมีอีกใช่ไหมคะ ภูมิคุ้มกันก็ตกด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้สังเกตง่ายๆเลยนะฮะ ถ้านอนน้อยติดติดกันหลายวัน จะรู้สึกเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะไม่สบายง่ายๆนั่นแหละครับ เพราะระบบภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลง ติดเชื้อง่ายขึ้น
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ผลกระทบเยอะจริง ๆ แล้วสรุปว่าจริง ๆ เราควรนอนกี่ชั่วโมงคะ ถึงจะเรียกว่าพอดี
โดยทั่วไปนะครับสำหรับผู้ใหญ่วัยทำงานอายุประมาณ 8-64 ปี ก็แนะนำที่ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนครับ
7-9 ชั่วโมง
ครับ ส่วนผู้สูงอายุอาจจะต้องการน้อยลงนิดหน่อยประมาณ 7-8 ชั่วโมง แต่ว่าแค่จำนวนชั่วโมงอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ คุณภาพการนอนนี่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย
คุณภาพการนอนหมายถึงยังไงคะ บางทีนอนนานนะ แต่ตื่นมาก็ยังเพลียๆอยู่เลย
อ๋อ คุณภาพดีคือต้องนอนต่อเนื่องไม่ตื่นกลางดึกบ่อยๆ ครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือต้องมีช่วงหลับลึกหรือ deep sleep ที่มากพอ
หลับลึก
ครับ เพราะช่วงนี้แหละครับที่ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองจริง ๆ สมองก็จัดระเบียบข้อมูลความทรงจำต่างๆ ถ้าคุณภาพการนอนไม่ดีต่อให้นอน 9 ชั่วโมง ตื่นมาก็อาจจะยังรู้สึกไม่สดชื่นอยู่ดีครับ เหมือนไม่ได้ชาร์จแบตเต็มที่
อืม ฟังดูแล้วต้องหันมาใส่ใจเรื่องนอนแบบจริงจังเลยนะคะ แล้วพอจะมีเคล็ดลับง่ายๆ บ้างไหมคะสำหรับคนที่แบบอยากจะปรับปรุงการนอนของตัวเอง
มีครับ มีหลายข้อที่ทำได้เลย อย่างแรกที่เบสิกแต่สำคัญมากคือพยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้เป็นเวลาเดิมๆครับ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันทุกวัน แม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ตาม เพื่อช่วยให้นาฬิกาชีวภาพในร่างกายหรือ circadian rhythm ของเรามันทำงานสม่ำเสมอครับ
อ๋อ เรื่องตารางเวลานี่เอง แล้วพวกหน้าจอมือถือจอคอมก่อนนอนล่ะคะ อันนี้เกี่ยวเยอะไหม
เกี่ยวมากเลยครับ ควรจะเลี่ยงเลยอย่างน้อยๆสัก 30 นาที หรือจะได้เป็นชั่วโมงก่อนนอนยิ่งดีครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะแสงสีฟ้าจากจอพวกนี้ มันไปกดการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินครับ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยให้เราง่วงนอน พอเราเจอแสงสีฟ้าเยอะๆก่อนนอน ร่างกายมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะหลับนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็หากิจกรรมอื่นทำแทนเนาะ อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ อะไรแบบนี้
ใช่ครับ หรืออาบน้ำอุ่นก็ได้ช่วยให้ผ่อนคลายดี แล้วก็เรื่องเครื่องดื่มคาเฟอีน อย่างกาแฟ ชา น้ำอัดลมบางชนิด ก็ควรจะงดช่วงบ่ายแก่ๆหรือเย็นไปเลยนะครับ สักหลังบ่ายสองบ่ายสามกำลังดี เพราะคาเฟอีนมันอยู่ในร่างกายเรานานหลายชั่วโมงเลย
จริงด้วยค่ะ ลืมไปเลย แล้วก็สภาพแวดล้อมในห้องนอนก็สำคัญใช่ไหมคะ มืดๆ เงียบๆ เย็นๆ หน่อย
เคล็ดลับพวกนี้จริง ๆ ก็คือการช่วยให้กลไกธรรมชาติของร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ สรุปแล้วการนอนน้อยนี่ไม่ใช่เครื่องหมายของความขยันที่น่าภูมิใจอะไรเลยนะคะ แต่มันเหมือนกับเป็นการสะสมความเครียด สะสมปัญหาสุขภาพให้ร่างกายเราไปเรื่อย ๆ ในระยะยาว การให้ความสำคัญกับการนอนให้พอ แล้วก็ต้องมีคุณภาพด้วยเนี่ย จึงเหมือนการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เราทำได้ทุกวันเลย
จริงครับ อยากจะฝากให้ลองกลับไปสังเกตตัวเองกันดูนะครับว่า เฮ้มีสัญญาณเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างไหมที่ร่างกายอาจจะกำลังฟ้องว่าต้องการพักผ่อนมากกว่าที่เป็นอยู่ หรือลองคิดดูเล่นๆก็ได้ครับว่า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเราแค่นิดหน่อยในวันนี้ อาจจะนำไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นมากๆ ในระยะยาวอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ